สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง ไม่ต้องอยู่แบบหลบๆซ่อนๆ น้ำตาล ณัชชาพาลูกชายลูกครึ่งฮ่องกงน้องทีเค ไหว้คุณยาย ตั๊ก มยุรา ในวันแม่เป็นปีแรก แบบไม่ต้องหลบๆซ่อนๆ หลังเคยถูกวิจารณ์หนัก เรียกได้ว่ากลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ในโลกออนไลน์ เมื่อน้ำตาล ณัชชาหรือลูกสาวของตั๊ก มยุรา ที่ได้ซุ่มท้องจนคลอดลูก และประกาศเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว แต่หลังจากนั้นกลับเจอเรื่องราวดราม่า เมื่อทางด้านสามีชาวฮ่องกงได้ออกมาทวงสิทธิ์ความเป็นพ่อ ขอเจอลูกชายน้องทีเค ดูทว่าเรื่องราวยังไม่จบง่ายๆ เมื่อในเวลาต่อมาน้ำตาล ณัชชาลูกสาวตั๊ก มยุรา หลังประกาศเป็น single mom ก็ได้ออกมาแฉแชทสามีชาวฮ่องกง ที่อาจเป็นสาเหตุในการเลิกลา เมื่อเขานั้นได้เหยียบหยามดูถูกว่าเธอเหมือนผู้หญิงทำงานบริการที่พัทยา เพียงแค่เธอย้อมผมสี อีกทั้งยังนอกใจ โดยการพาผู้หญิงที่ไปเจอที่ในผับกลับมามีความสัมพันธ์ลึกซึ้ง และทำร้ายร่างกายเธอจนต้องหอบลูกหนี และล่าสุดต้องบอกว่าอบอุ่นหัวใจสุดๆ เมื่อน้ำตาล ณัชชาพาลูกชายลูกครึ่งฮ่องกงน้องทีเค ไหว้คุณยายตั๊ก มยุรา ในวันแม่เป็นปีแรก แบบไม่ต้องปิดบังหลบๆซ่อนๆ หลังเคยถูกวิจารณ์ต่างๆนานา ซึ่งงานนี้ทางด้านอินสตาแกรมของตั๊ก มยุรา ก็ได้โพสต์รูปภาพพร้อมระบุข้อความเป็นอีโมจิรูปหัวใจนั่นเอง ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากไทยนิว กดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กระแสข่าวดังด้วยนะคะ